สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ ขออนุญาตท่านท้าวเวสสุวรรณเทพผู้เป็นใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ เทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์และเจ้าแห่งทรัพย์ค่ะ เพราะวันนี้เราใช้สำรับของไพ่ยานโลกนะคะ ก็ท่าน ท่านถือ ถือดอกทานตะวันค่ะ ซึ่ง sunflower ดอกทานตะวันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ ไม่ว่า เพื่อนๆอยู่ที่ไหนเวลาใดค่ะ คลิปนี้เด้งไปถึงผู้ใดจะเวลาใดจะเป็นท่านผู้ใดนะคะ อาจจะ อ่า ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรือจะบางส่วน หรืออาจจะมีบางแง่มุมที่นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ ว้าวพลังงานแห่งปีใหม่ค่ะนะ เป็นพลังงานที่เพื่อนๆน่ะเติมพลังให้กับตัวเองค่ะนะ ก็มีพลังงานของ ธาตุไฟนะ มีพลังงานของมรดกตกทอดด้วยนะคะ มีเรื่องของธาตุน้ำนิดนึงนะคะว่าตอนนี้คืออาจจะเป็นเรื่องเรื่อง emotional เรื่องอารมณ์เรื่องอะไรก็ ไม่ต้องกังวลค่ะ มีคู่บุญบารมีออกมานะอ่ามีคู่บุญบารมี อ่ามีพลังงานของ ธาตุไม้สมบูรณ์ค่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะคะ ชาวช่องทั้งหลาย ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ มีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ พลังงานบุญพลังงานบวกในวันนี้นะอ่ากรวดน้ำก็ถึงเจ้ากรรมนายเวรขอใต้สำรับค่ะ ใต้สำรับ บอกว่าไม่ว่าเพื่อนจะเจออะไรมานะคะ แก้ไขได้นะคะอ่า ก็เป็นพลังงานของ ต้นปีนะคะที่บ่งบอกถึง สภาวะธรรม สภาวะทาง ทางโลกและทางธรรมของเพื่อนๆค่ะนะคารุครูบาอาจารย์ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา อ่า จะเป็นพลังงานที่ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความศรัทธาค่ะเพื่อนๆ พลังงานในวันนี้นะ เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา เปลี่ยนไปด้วย เรื่องทางโลกที่เพื่อนๆเนี่ยเจริญไปด้วยเมตตาค่ะนะ แล้วก็ทางธรรมที่เพื่อนๆสว่างไปด้วยปัญญา